ครับ เราอยู่เชพแมนนะครับ ก่อนห้องนี้นั่งได้ ถึง 6 ท่าน ตอนนี้ลดเหลือ 3 ละ ตามมาตรการการ ที่ทางการกำหนดนะฮะ นี่ครับใกล้ชิดเป็นอย่างนี้เลยครับนี่คือจานเด็ด ระดับ ยอดนิยมตลอดกาลเลยนะยอดตลอดกาล อยากให้อยู่ตรงนี้ครับกลิ่นโชยเลย นั่นคือหมูกรอบนะฮะหมูกรอบ นี่ครับ โอ้กลิ่น น่าทานมากๆ ตั้งกับมัสตาร์ดฮะ น้ำตาลฮะ สังเกตนะหนังบางมาก เค็มกำลังดี โอ้อร่อย สุดๆฮะ อีกหนึ่งของทางเล่นทานเล่นนะครับ เชฟมัน
ใส่เลยไหมคะ
เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
เขาไปออก YouTube ค่าโฆษณา
นี่คือหูฉลามนะครับหูฉลาม ขอถ่ายทำหน่อยนะขอถ่ายทำหน่อย เนี่ย มาทานทีไรงวดที่แล้วถ่ายทำก็ถ่ายทำไม่ได้นี่เราเห็นปุดๆเลยนะฮะปุดๆ นะครับ รสชาติเข้าที่มาก เป๊ะเลย นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะ คุณโรซาน่าแนะนำมันต้องนี่ครับนี่ต้องมีราดซีอิ๊วหน่อย
ราดมากกว่านี้ก็ได้ราดมากราดหมดก็ได้
นะ ราดหมดเลยนะ ครับ น่าทานสิครับโอ้โหดูสิครับ ชุ่มฉ่ำเดี๋ยวทิ้งไว้นานๆนี่ นี่คือไส้หมูเหรอ
อ่าใช่
เอาละครับ
แต่บางคนพวกไฮโซเลยจะกลัวสุขภาพ
โอ้โหนี่นะครับ ของหาทานยากนะครับ ไส้หมูครับชิมเลยครับ
อร่อย อร่อยมาก
มีเต้าซี่ด้วย
ใช่
ถึงด้วย รสชาติดีครับเนี่ยนะแล้วตัวเส้นที่ว่านี่ อ๋อ
อ๋อมีเส้นต่างหาก
นี่เป็นร้านหน้าเนื้อนะคะ
แล้ว จะไปดูเส้นไหมเดี๋ยวพาแค่ไปดูเส้นอ๋อล่ะใช่สวย
เส้นอ๋อนี่
ยังตกใจว่าจะพอไหม
เอาละครับเอาครับ ดูเอาเชิญเลยครับเชิญไปแบ่งเลย
เดี๋ยวช่วยเอาเมนูของหวาน
ไปแบ่งเลย เชิญครับเชิญ ครับ ทานไหมครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห เรามาดูกันอย่างใกล้ชิดนิดนึง จริงๆแล้วตอนนี้ ราดหน้าเนี่ยถือว่าเป็นจานเด็ดของที่นี่เลยนะครับ เนี่ย เห็นผักชอยเนี่ยทีไรแล้วเนี่ย ทำให้นึกถึง คุณแม่นะคุณแม่ของเจ้าของร้านโคคาที่สุรวงศ์อ่ะ
อืม
นะ
ข้าว
เนี่ยคนเนี้ย
รู้จักใช่ไหมคุณรู้จักเขา
ผมไม่รู้จักแต่ผมเดินเข้าไปถึงปั๊บผมจะเข้าไปสวัสดี
อ๋อ
จนกระทั่งมีวันหนึ่งเขาบอกเดี๋ยวนี้ที่ร้าน มีปลูกผักชอยแล้วนะ ชิมสินะแต่ก็เลยได้ชิมผักชอย ของที่โคคาเดี๋ยวชิมนะครับ
ดีดีดี
โอ้อร่อยครับอร่อยอร่อย ตรงนี้เป็นร้านหน้าเนื้อ ครับ
ลองดูนะ
เส้นหมี่ขาวนี่เขาไปจี่ไฟมาใช้ได้เลยอร่อยครับกระเป๋าหิมะ เอาเลยเอาเลย ร้อนๆนะอันนี้นะเดี๋ยวนะ
ป้าน่ะเอากระดาษอลูมิเนียมห่อแล้วก็ไว้
เอา
ไมโครเวฟไม่ไว้อะไรนะไว้ไมโครเวฟ
เดี๋ยวงับไปแล้วนะครับขอโทษทีอร่อยจริงๆอร่อยตรงไส้นี่แหละและความกรอบของ ซาลาเปาเนี่ยฮะโอ้ความร้อนกำลังดีฮะอร่อยอร่อย